ให้เสียงภาษาไทยโดยช่องคลอด
เชฟเกียร์อาหารเปียกให้ได้แล้วไอ้มนุษย์ไอ้เหี้ย
เมื่อคุณสอนหมาให้เหมือนคน
เอ้าไม่นะฉันจะเป็นคนสอนเธอเองเวลาเก็บขยะต้องเก็บแบบนี้นะเธอน่าจะเข้าใจฉันที่ฉันพูดนะ
ไม่นะฉันไม่ได้ต้องการนะ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้ต้องการอยากจะเก็บจะสอนกูทำไมไอ้เหี้ย
เธอต้องเข้าใจจะหยิบซ้ายแล้วก็หยิบขวาเพื่อทิ้งถังขยะ
ไม่ ฉันไม่ได้อยากจะทำฉันไม่ได้อยาก
เมื่อตอนเด็กๆคุณฝันว่าคุณเป็นจิงโจ้
โอ้ผมฝันว่าผมเป็นจิงโจ้นะแม่กระโดดตึ๊กตึ๊กตุ๊บโอ๊ยแม่ผมไม่ได้ทำอะไรนะ
เมื่อสัตว์เลี้ยงของคุณสอนลูกคุณคลาน
โอ้นายเราต้องลองคานเหมือนฉันดูเห็นไหมฉันก็เคยเป็นเด็กเหมือนนายมาก่อนนายลองคานเหมือนฉันดิดูสิชุบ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 ดูสิฉันก็คานเหมือนนายได้เพราะฉันเคยเป็นเด็กมาก่อน
เมื่อสัตว์เลี้ยงของคุณนอนแล้วคุณหาอะไรกินแล้วสัตว์เลี้ยงคุณตื่นมามอง เฮ้ยนอนได้สักทีนะฉันจะได้หาอะไรกินสักหน่อยอ่ะ เปิดดูประตูสิโอ้มีของกิน
ไอ้มนุษย์ทำไรอ่ะไอ้เอาให้ฉันกินด้วยสิ
ฉันว่าฉันจะกวดซะหน่อยฉันจิ้มหน้าผากจิ้มซ้ายจิ้มขวาใช่
ไอ้เฮียนี่มันทำอะไรกับแม่งเลยสัตว์ไอ้มนุษย์กูแค่ต้องการอาหารเปียกมึงเอาขอมือกูทำไมล่ะไอ้มนุษย์ไอ้มนุษย์เมื่อกี้กูทำไมอ่ะ
เลยอ่ะทำไม
ไอ้มนุษย์กำลังมองโอ้โยนบอลให้ฉันดิเหรอเดี๋ยวฉันจะไปคาบเองอ่ะเอ้ยเนี่ยโยนไปอีกสิโยนไปเอ้ยฉันมองอยู่อ่ะ
ฉันก็มองเหมือนกันนะเนี่ยฉันอยากจะเห็นฉันอยากจะฆ่าเหมือนกัน หายไปไหน
เอ้าหายไปไหน หายไปไหน
หายตัวได้
เฮ้ยนายเห็นเหมือนฉันไม่มีหนึ่ง
เห็นเหมือนกัน
อะไรอ่ะใช่ไหมนะอะไรอ่ะไหนนะลูกบอลเหรอไหนเจ้าไหนยิงไปแล้วเหรอไหนโอ้ฉันมองเห็นเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอไหนไหนเออฉันไปดูก่อนนะไหน
ฉันรู้ว่านายไปไหนมานะแบ็ค นายไปหาน้องสมศรีมาใช่ไหมน้องแบ็ค
เปล่าเลยฉันไม่ได้ไปสักหน่อยนายคิดไปเองเฮ้ยเด็กนี่มันทำอะไรอยู่อ่ะโอ้ฉันจะเดินไปไหนดูซิโอ้เช่นนี้น่าสนใจดีมันเป็นสีแดงนี่นะโอ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
มึงคิดว่ามึงมองหน้ากูแล้วมึงเปรี้ยวนักเหรอห้ามเกาตีกูเหรอไอ้สัตว์มาดิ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 มึงคิดว่าเป็นมนุษย์แล้วกูกลัวมึงเหรอไอ้สัตว์มาเดี๋ยวดิไอ้สัตว์อี ฝ่าไปก่อนเถอะ
แม่ทำมืออย่างนั้นสิหนูกลัวนะหนูเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะแม่ถ้าแม่ทำอย่างนั้นอีกสักรอบหนูจะ กัดไปแล้วกัน
Bark at your dog.
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกันเหรอเราอ่ะเราเป็นเพื่อนกันเหรอ ใช่เหรอมาเลยเราไปเล่นกันเถอะว้าเพื่อน
เมื่อคุณกลัวเข็ม
เอ้ยกูไม่ชอบเข็มเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข็มกูกลัวไอ้ แม่ฉีดกูแล้วช่วยด้วยแม่จ๋า